พระแก้วเก่าแก่อายุนับร้อยปีพระพุทธรูปคู่บ้านเมืองอีสานแต่โบราณ ภาพ พระแก้วบุษยรัตน์วัดมหาธาตุจังหวัดยโสธร ซ้าย เดิมฐานองค์พระพุทธรูปและยอดเมาลีหุ้มเงินแท้ ขวา เปลี่ยนเป็นหุ้มทองคำ พระแก้ว อายุเก่าแก่นับร้อยปีพระคู่บ้านเมืองอีสานมาแต่โบราณ ได้แก่พระแก้วบุษยรัตน์จังหวัดยโสธร พระแก้วบุษราคำ พระแก้วไพฑูรย์ พระแก้วโกเมน พระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง และพระแก้ววัดทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พระแก้วบุษยรัตน์ พระแก้วบุษยรัตน์เป็นพระพุทธรูปโปร่งแสงปางสมาธิ ศิลปะเชียงแสนทำจากหินเขี้ยวหนุมานหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้วสูง สอง นิ้วปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุ จังหวัดยโสธรเดิมที่ฐานและยอดพระเมาลีขององค์พระพุทธรูปหุ้มด้วยเงินแท้ ต่อมาพระยาอุดรธานีศรีโขมสาครเขต จิตจิตตยโสธร ผู้ว่าราชการเมืองอุดรธานีมีศรัทธาบริจาคทองคำหนักสิบบาทใช้ช่างทำหุ้มฐานและพระเศียร ประวัติความเป็นมาของพระแก้วบุษยรัตน์มีสองแนวทางหนึ่งว่าเป็นสมบัติของเจ้าพระวิชัยราชขัตติยวงศา เจ้าผู้ครองนครจำปาสักได้รับมรดกจากบรรพบุรุษนำมาประดิษฐานที่เมืองยโสธรตั้งแต่ครั้งเป็นหมู่บ้านสิงห์ท่า เป็นพระพุทธรูปคู่กันกับพระแก้วบุษราคำเมืองอุบลราชธานี อีกหนึ่งว่าสมัยรัชกาลที่สามเกิดสงครามระหว่างกรุงเทพมหานครกับเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ รัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาราชสุภาวดี ภายหลังเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์ เป็นแม่ทัพใหญ่ยกไปปราบ ในครั้งนั้นได้ตั้งกองทัพที่เมืองยโสธร และได้ความช่วยเหลือจากพระสุนทรราชวงศา บุตรหรือท้าวฝ่าย ร่วมรบจนมีชัยชนะรัชกาลที่สามจึงทรงพระเมตตาพระราชทานพระแก้วองค์นี้ เจ้านางเมืองเวียงจันทร์และปืนใหญ่หนึ่งกระบอกเป็นรางวัล พระแก้ว ในตระกูลแก้วเก้าประการ พระแก้วบุษราคำเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้างสามนิ้วแกะสลักจากบุษราคำสีเหลืองปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถ วัดศรีอุบลรัตนาราม เดิมชื่อวัดศรีทอง จังหวัดอุบลราชธานี ภาพ พระแก้วบุษราคำ มีประวัติว่าเป็นสมบัติของเจ้าปางคำ แห่งเมืองนครเขื่อนขันธ์กับแก้วบัวบน หรือหนองบัวลุ่มภูปัจจุบันคือจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อพระวอพระตาอพยพจากเมืองนครเขื่อนขันธ์กับแก้วบัวบาน จึงอัญเชิญมาด้วยภายหลังพระวอถึงแก่อนิจกรรม ต่อมาบุตรหลานของพระตาคือท้าวคำผงขึ้นปกครองบ้านเมือง และได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าเมืองอุบลคนแรกได้สร้างวัดหลวงเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วบุษราคำนี้ บรรพชนพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ยังถวาย พระแก้วไพฑูรย์ให้เป็นสมบัติของวัดหลวงคู่กับพระแก้วบุษราคำ แต่ว่าเพียกรมการเมืองอุบลราชธานีและเจ้านายพื้นเมืองอุบลราชธานีเกรงว่าข้าหลวงจากกรุงเทพมหานครที่มาตรวจราชการจะอัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ลงไปกรุงเทพมหานครด้วยจึงนำไปหลบซ่อน ภายหลังเมื่อมีการสร้างวัดสีทอง โดยเจ้าอุปฮาโทบิดาของพระอุบลเดชประชารักษ์ เสือณอุบล จึงอัญเชิญพระแก้วทั้งสององค์ออกจากที่ซ่อน ภาพ พระแก้วไพฑูรย์ โดยพระแก้วบุษราคัมได้ถวายพระเทวธรรมี มาวอ พระสงฆ์ชาวอุบลราชธานีที่เป็นศิษย์ใกล้ชิดรัชกาลที่สี่เมื่อครั้งทรงผนวดที่กลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีทองรูปแรก ขุนนางกรุงเทพมหานครคงจะเกรงใจท่านไม่กล้าที่จะขอพระแก้วบุษราคัมไปจากเมืองอุบลราชธานี ส่วนพระแก้วไพฑูรย์ทายาทเจ้าพื้นเมืองอุบลราชธานีเก็บรักษา ต่อมาภายหลังจึงนำมาถวายพระครูวิลาสกิจจาธร เจ้าอาวาสวัดหลวงและประดิษฐานอยู่ที่วัดหลวงเรื่อยมา นอกจากพระพุทธรูปทั้งสององค์คือพระแก้วบุษราคัมและพระแก้วไพฑูรย์ยังมีพระแก้วโกเมนที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน โดยพระพุทธรูปทั้งสามองค์เป็นพระพุทธรูปอัญมณีในตระกูลแก้วเก้าประการ เพชร มณี มรกต บุษราคัม โกเมน นินการ มุกดา เพทาย และไพฑูรย์ ภาพ พระแก้วโกเมน แต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นไทยมีสงครามกับเวียงจันทร์จึงนำพระแก้วโกเมนไปรักษาไว้ที่วัดบ้านกุดละงุม อำเภอวารินชำราบเมื่อการศึกสงบดีแล้วจึงนำพระแก้วโกเมนมาประประดิษฐานไว้ที่วัดมณีวนาราม วัดป่าน้อย พระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง ส่วนพระแก้วขาวเพชรน้ำค้างเป็นพระพุทธรูปพระปางสมาธิสูง สิบเจ็ด เซนติเมตร หม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐ์ดิษกุลบันทึกไว้ว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ได้มาอย่างไรไม่ปรากฏข้อมูลชัดเจน แต่ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ท่านเจ้าพระคุณได้ขึ้นมาจำพรรษาที่วัดสุปัตนาราม ที่ท่านสร้างขึ้น และได้มอบพระแก้วขาวเพชรน้ำค้างให้เป็นสมบัติของวัดสุปัตนาราม มีพระครูปลัดสัมพิพัฒนวิริยาจารย์เป็นผู้รับมอบ ภาพ พระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง พระแก้ววัดทุ่งศรีเมือง นอกจากพระแก้วสำคัญทั้งสี่องค์ที่มีมาก่อนก่อตั้งเมืองอุบลแล้ว ยังมีพระแก้วสำคัญอีกหนึ่งองค์ คือพระแก้ววัดทุ่งศรีเมืองประดิษฐานอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมือง มีพุทธลักษณะคล้ายพระแก้วมรกตองค์พระหน้าตักกว้าง แปด นิ้วฐานลักษณะงาช้าง สิบสอง นิ้วฐานสูง แปด นิ้วความสูงจากพื้นถึงยอดเกศ ยี่สิบ นิ้วพระหัตถ์สองข้างวางซ้อนกันที่เพลาบนหัตถ์ขวามีรูปหล่อ สมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ประทับอยู่ในวงกลมสีแดงของรูปด้านล่าง ส่วนที่ฐานด้านหลังมีข้อความจารึกว่า ขรัวโตวัดระฆังสร้างให้ขรัวจัดลูกรักกลางปี สองพันสี่ร้อยหก ภาพ พระแก้ววัดทุ่งศรีเมือง